Empat sekawan, let's go! Aku buka cerita kisah empat sekawan dan raya orang Iban padu macam pahlawan. Semua dari Sarawak, kisah ini bermula. Kisah ni kehidupan susah senang bersama. Franklin James dari Sibu Tato, dia ni bahaya, punya kereta macam Hulk, hijau-hijau padu gila. Gilbert Yong dari Kuching baik macam bos, yeah. Kereta hitam Black Panther diam.
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมผมพอกับต้นคนนี้
สารครับ
ครับผมมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามตุลาสองห้าหกสิบหกครับก็เป็นการเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการครับผม แต่ว่าเขายังบ่ทันเกี่ยวครับพี่น้องพุ่นนะ ลอยครับลอย ลอยมาเล่นครับ <laughs> อ่านี่ครับผมผมจะเอาไอ้จุฬาครับผมมือขึ้นนี่จุฬาร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับเนาะสอดแจ้งครับผมกะที่บ้าลงครับพี่น้องลมดีทั้งคืนครับธนูดังสอดแจ้งนะครับพี่น้องโอ้ลมดีครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าปีนี้ลมสิดีซ้ำใดนะครับเนาะเดี๋ยวมาถ่าชมกันเลยครับ อ่าการนำวาวลงครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นจุฬาร้อยแปดสิบครับสั้นครับ เบิ่งหลวงภูมินะครับ ไอ้ภูมิเสีย นี่ครับผม สั้นวะครับ สั้นดีขนาดครับพี่น้องตัวนี้ผมจะใช้ใช้เสือกสายพานเบอร์หนึ่งจุดเจ็ดครับ แลนวาวไอ้จุฬาร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเสือกเนี่ยพี่น้อง อาจจะอยากได้น้ำนะครับเนาะนี่ครับดึงไว้ดึงไว้ มือผมกับบาดแดงหน่อยครับพี่น้องนี่ครับ หนึ่งจุดเจ็ดครับ ก็ เหนียวดีครับพี่น้อง แลนกับจุฬาร้อย แปดสิบ ให้ละวาว นี่ครับผมจุฬาร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ เดี๋ยวที่ซุ่มไปเบิ่ง นี่ครับผมเดี๋ยวที่ให้น้องผมเอาเอาลงเอาลงเลยครับ เอาลงเลยครับผม ธนูดังเบิดขึ้นครับผม ขึ้นดีครับเดี๋ยวไอ้ ผมก็เลยจะเอาไฟมาติดนะครับพี่น้องไฟติดรอบตัววาวนะครับเนาะ เพื่อเราจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับยามคืนเนาะ เวลาเราแลนเราหยังก็ สามารถเห็นชัดเจนเลยครับผม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เกี่ยวเขาได้ครับพี่น้องเดือนตุลานะครับเนาะเขากำลังตั้งห่วงครับพี่น้อง เขางามๆเลยครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ เขาของเพิ่นดอกว่าเป็นของผม <laughs> ของผมจะอยู่อีกฝากหนึ่งเนาะ เอามาถ่าย ดึงขึ้นมามาถ่าย ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาวาวลงนะครับเนาะเดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับ
เสียวะ คือแนวไหมวะ งูแมงเลยวะโอ้ยเนาะ มันอยู่สูง เฮ้ยไม่ใส่ หึ ไม่ใส่ บ่ปลาเขาก็ นี่ละกูว่านี่ ฟุบลงมาเนาะ ลงปลาเขาแท้นี่ จับเข้าบ่ได้ดอก เฮ้ยเราเราจับเข้าบ่ได้ดอกครับเสื้อเสื้อผมนี่ อืมถ้าเบิ่งมันสิลง
ครับผมก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ธนูบ่ขาดครับพี่น้อง ธนูยังอยู่คือเก่าครับ ดังดีเบิดขึ้นครับพี่น้อง กะตัวนี้กะสอดแจ้งครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปติดไฟนะครับเนาะ เพราะเขาได้เห็น ตัวร้อยแปดสิบครับ ครับผม ไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้นเด้อครับผมต้นคนอีสานเนาะทาง Facebook ต้นคนอีสานแล้วก็ทาง YouTube ต้นคนอีสานแล้วก็ อ่า เพจของต้นคนอีสานจะเป็น เพจ วาวจุฬาสิงห์อุบลครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ